เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปโซนอาหารนะครับ แหล่งขายอาหารนะครับ อร่อยนะครับ ของดีวัดสุทัศน์นะครับผม นะฮะตามกันมานะครับเนี่ย มาเส้นนี้นะครับ มาล็อกล็อกกำแพงวัดมาเรื่อยๆนะครับ
นี้ขึ้นนะครับก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ อย่างที่คุณชนะบอกนะครับจนถึงวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนแล้วนะครับก็ยังคงมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นของเป็นไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นั้นนะครับกิจกรรมที่เราจะได้เจอเจอกันต้องบอกว่าไม่แพ้เมื่อวานเมื่อวานนี้ย้อนไปนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้ก็จะเป็นการแสดงประกวดมามีท่านไหนได้มาไหมครับเมื่อวาน มีไหมฮะโอ้มีเยอะ ทุกวันเลยไหมฮะ ครับแต่วันนี้นะครับเราก็จะมาเปลี่ยนฟิลกันบ้างนะครับมาชมศิลปะล้านนากันบ้างนะครับโดยนำเอาศิล นะครับมาแสดงให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ไว้ก่อนนะครับหลังจากนี้จะได้มารู้กันแต่ที่แน่ๆเลยก็คือเรื่องของรามเกียรติ์นั่นเองนะครับเป็นเรื่องรามเกียรติ์แต่สำหรับตอนการแสดงก็เดี๋ยวจะมานำเรียนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายต่อหลายท่านเนี่ยเชื่อได้เลยว่าเคยไปดูโขนเฉลิมพระเกียรติกันไหมครับที่กระทรวงวัฒนธรรมเคยดูไหมฮะ
เคยใช่ไหมคะ
ดู เอาขอเสียงคนเคยดูโขนหน่อยเร็ว นี่
นี่น่าจะเป็นร้านค้านะครับ นะครับร้านค้าร้านอาหารนะครับโซนนี้นะครับ ร้านเช่าชุดไทยนะครับ ก็อยู่โซนนี้นะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ นี่นะครับผู้คนวันนี้เยอะมากนะครับผม นะครับวันนี้คนเยอะมากนะครับ นะครับ ร้านค้าร้านอาหารก็จะอยู่โซนด้านนี้ทั้งหมดนะครับ ด้านหลังพระวิหารนะครับผม นะตรงพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับ
ไม่แค่บอกชื่อร้านไม่ต้องไปที่ร้านเลย บอกว่ามาจาก
โทษนะครับ โทษครับ นี่นะครับร้านอาหารนะครับร้านขายของที่ระลึกนะครับ ก็จะอยู่โซนตรงนี้นะครับ นี่อีกโซนหนึ่งนะครับโซนนี้คือโซนแสดงแสงสีเสียงนะครับหรือไฟนะครับ นี่ฮะคือมังกรนะครับ นี่นะครับโซนแสงสีเสียง ก็นะครับ นี่นะครับ